สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็พามาชมต้นไม้หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ พาชมต้นไม้สวยๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปชมค่ะ คุณแม่ก็ไม่มีอะไรจะถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ก็พามาชมหน้าบ้านค่ะ มีต้นไม้สวยๆมากมายเลยนะคะ มีออมเงินออมชมพูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตระกูลไม้ฟอกอากาศนะคะกำลังคานเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือค้านกยุงนะคะเพื่อนๆ ค้านกยุงสองสีเลยนะคะ อันนี้ข้างหลังใบก็จะเป็นสีม่วง ส่วนอันนี้สีเขียวค่ะ เศรษฐีใหม่นะคะ เศรษฐีใหม่ ทรัพย์อุดมนะคะ แล้วก็เพชรน้ำหนึ่งค่ะ มีทุกแบบเลยนะคะของคุณแม่ นี่เลยค่ะ ช้อนเงินช้อนทองของคุณแม่ค่ะ ช้อนเงินช้อนทองนะคะ มีทุกแบบเลยนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็คือ อะไรดีล่ะ มันเป็นต้นบัวนะคะ สีม่วงนะคะเพื่อนๆบอนกระดาษค่ะ บอนกระดาษม่วงนะคะเพื่อนๆ คุณแม่ได้มาต้นหนึ่งสวยๆค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ ฝนกำลังมืดมาเลยค่ะเพื่อนๆ พายุเข้ามืดมาอีกแล้วค่ะ เริ่มรินแล้วนะคะ เริ่มรินแล้ว มาโซนนี้บ้างนะคะเพื่อนๆ โซนนี้ก็จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย เจ้ากรุงไกเซอร์ฮกหลงนะคะ งามมากๆค่ะของคุณแม่ นี่เลยค่ะ ช้างใบบัวนะคะ ขานกกระทาก็มีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีหยกนะคะ ก็จะมีเฟิร์นนะคะ เฟิร์นกระหนก นี่เลยค่ะ นกกาเหว่าของคุณแม่ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ อันนี้คือ กวักเงินเข้าบ้านนะคะเพื่อนๆ กวักเงินเข้าบ้าน สาวน้อยปะแป้งเราจะสวยมากนะคะเพื่อนๆ สาวน้อยปะแป้ง เงินหนาค่ะ ต้นเงินหนานะคะ ต้นดอกเข็ม ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กำลังจะแตกหน่อกันค่ะเพื่อนๆ เสน่ห์จันแดงนะคะ เสน่ห์จันแดงโกเมนค่ะ คุณแม่ก็พามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ปักเงินเข้าบ้านนะคะ สวยๆ แล้วก็อัญมณีนะคะเพื่อนๆ อัญมณีสีแดงค่ะ คุณแม่ก็กำลังเพาะไว้เยอะเลยนะคะ ต้นไม้ เผื่อจะทำธุรกิจขายต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ นี่พลูด่างหูช้างก็เพาะไว้เยอะเลยค่ะ จะไว้ขายนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ โอ้ยฝนมืดมาค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้วค่ะพายุค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ต้นทุเรียนที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ไม่ตายนะคะเพื่อนๆ 2ต้นเลยค่ะ ทุเรียนของเราไม่ตายนะคะ เพื่อนๆแตกกิ่งด้วยนะคะเนี่ย แตกแขนง2กิ่งเลยนะคะ ดีจังเลย ฝนครึ้มค่ะเพื่อนๆ ฝนครึ้ม คุณแม่ก็เพาะเอาไว้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ ฝนครึ้มนะคะตอนนี้ อันนี้ทางบ้านคุณแม่นะคะ มืดตึ๊บ <laughs> มืดตึ๊บค่ะ นี่เราก็เพาะเอาไว้ในนี้เยอะเลยนะคะ ผ่าหัวค่ะ ฮกหลงเอย นกกระทาเอย อยู่ในนี้หมดเลยค่ะ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ รอวันที่เขาแตกขึ้นมาค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ ฝนตกแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝนตกแล้วนะคะ ฝนจะแกล้งลูกชายคุณแม่ไปทำงานอีกแล้วค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ คุณแม่ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู ข้างในนี้จะมืดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าฝนมาค่ะ ฝนมานะคะ นี่ นกคุ้มนะคะ นกคุ้ม ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ ฝนมืดมาเลยค่ะ ฝนมืดมาค่ะ ท้องฟ้าก็มืดตื้อๆเลยนะคะ คุณแม่ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ โซนบ้านคุณแม่จัดเป็นมุมๆไว้ค่ะ น้องปังปัง นั่นแน่ น้องปังปังนอนสบายเลยค่ะ น้องอุ๋งอุ๋งก็อยู่นี่ คุณแม่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย